เห็นปฏิจจสมุปบาทคือเห็นพระพุทธองค์ พระสารีบุตรได้กล่าวแก่ภิกขุทั้งหลายว่า ก็แลคำนี้เป็นคำที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้อย่างนี้แล้วว่า ผู้ใดเห็นปฏิจจสมุปบาท ผู้นั้นชื่อว่าเห็นธรรม ผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นชื่อว่าเห็นปฏิจจสมุปบาท อย่าเลยวักกลิ ประโยชน์อะไรด้วยการเห็นกายเน่านี้ ดูก่อนวักกลิ ผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเรา ผู้ใดเห็นเราผู้นั้นเห็นธรรม ดูก่อนวักกลิ เพราะว่าเมื่อเห็นธรรมอยู่ก็คือเห็นเรา เมื่อเห็นเราอยู่ก็คือเห็นธรรม ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย แม้ภิกขุจับชายสังคติเดินตามรอยเท้าเราไปข้างหลังข้างหลัง แต่ถ้าเธอนั้นมากไปด้วยอภิชฌา มีกามราคะกล้า มีจิตพยาบาท มีความดำริแห่งใจเป็นไปในทางประทุษร้าย มีสติหลงลืมไม่มีสัมปชัญญะ มีจิตไม่เป็นสมาธิแกว่งไปแกว่งมา ไม่สำรวมอินทรีย์แล้วไซ ภิกขุนั้นชื่อว่าอยู่ไกลจากเรา แม้เราก็อยู่ไกลจากภิกขุนั้นโดยแท้ เพราะเหตุไรเล่า ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย เพราะว่าภิกขุนั้นไม่เห็นธรรม เมื่อไม่เห็นธรรมก็ชื่อว่าไม่เห็นเรา